ทักทายเพื่อนๆในเพจปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เริ่มต้นกันด้วยการกำจัดแมลงเลยนะครับ กำจัดหนอน
Keep it softly spoken,
เพจว่าจะอารมณ์ดีๆ แล้วก็จะชมต้นไม้สวยๆนะครับ แต่เผอิญเช้านี้ครับมาเจอหนอนครับ มันมากินต้นแคคตัสของเพจ ก็เลยผสมสูตรยานะครับ ให้เพื่อนๆดูกันสามแบบ แล้วก็มาเทสกันให้ดูเลยว่าอะไรเห็นผลเร็วกว่ากันนะครับ เราก็หากระป๋องหรือว่าขวดที่เราไม่ใช้นะครับ มาตัดฝาออก แล้วก็เอายาเส้นใส่ไปหนึ่งห่อนะครับ ประมาณสิบกว่าบาทนะครับห่อหนึ่ง แล้วก็เอาเหล้าขาวนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซีนะครับ เติมลงไปในยาเส้นนะครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ ห้าร้อย ซีซี
Message received.
เกือบๆเลยครึ่งขวดนะครับ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ จริงๆแล้วตามหลักก็คือควรแช่
I must admit
ทิ้งไว้สักประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเนาะ แต่เพจใจร้อนอะแช่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเอง แล้วเพจก็มากรองเลยนะครับ
Fully aware this is a flash in
ถ้าเพื่อนๆเห็นตัวหนอนแล้วเพื่อนๆจะคันไม้คันมือเหมือนเพจนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ผสมด้วยน้ำยาล้างจานนะครับ เป็นสารจับใบนะครับ เพื่อที่ให้ตัวตัวเคมีเราหรือว่าเป็นพวกออร์แกนิก หรือว่าสารกำจัดแมลงเราติดกับต้นไม้ แล้วก็ออกฤทธิ์จับกับตัวผิวของตัวหนอนนะครับ เพจใช้น้ำยาล้างจานเทใส่ขวดไว้เป็นประจำเลยนะครับ แล้วก็เพจอาจจะจบด้านวิทยาศาสตร์มาเนาะ ก็เลยถนัดแบบว่าเทใส่ขวดเล็กๆ เพื่อไว้ผสมนะครับ ดูเป็นวิชาการดี <laughs> อันนั้นเราก็กรองนะครับ หลังจากแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็กรองเอาแต่น้ำนะครับ จะได้ไม่มีตะกอนที่จะไปอุดตันฟอกกี้นะครับ ได้น้ำมาเต็มขวดเลยนะครับ แต่ว่าเอ่อเดี๋ยวจะเอาไปไว้ฉีดทั่วสวนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือจะมาทำการเทสก็คือใส่ขวดเล็กๆ แล้วก็หาขวดเปล่าอย่างเช่นขวดพวกสเปรย์อะไรเล็กๆ ที่เราเหลือใช้นะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็ดูดตัวน้ำยาที่เรากรองมาจากยาเส้นนะครับ ประมาณ ห้า ซีซี ใส่ในขวดเล็กๆอันนี้ขวดฟอกกี้ แล้วก็เติมน้ำยาล้างจานไปประมาณสิบ ประมาณ สิบ หยดได้มั้งครับ ประมาณ หนึ่ง จุ๊บนะครับ แล้วก็เติมน้ำไว้นะครับ ได้เป็นน้ำยาชนิดที่หนึ่งนะครับ เป็นยาเส้นผสมเหล้าขาวนะครับ อันที่สองก็คือใช้แชมพูอาบน้ำหมาสูตรกำจัดเห็บหมัดนะครับ ก็คือใช้เชนการ์ดนะครับ ใช้ประมาณไม่น่าจะเกิน สี่หรือห้า ซีซีนะครับ ใส่ขวดเล็กๆ แต่ว่าถ้าเราเทในในฟอกกี้ใหญ่ๆ แล้วก็ค่อยเพิ่มปริมาณ แต่มาดูว่าการได้ผลมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือเติมเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ ให้เต็มขวดนะครับ จะเป็นสเปรย์ฟอกกี้ที่สองนะครับ ที่จะเป็นตัว test นะครับ อันที่หนึ่งก็คือยาเส้นผสมเหล้าขาว อันที่สองก็คือแชมพูเชนการ์ดกำจัดเห็บหมัดนะครับ ส่วนอันที่สามนะครับ เป็นเคมีแล้วกันนะครับ อันนี้คือสำหรับวัยรุ่นใจร้อนนะครับ เป็นแลมด้านะครับ เป็นสารกำจัดศัตรูพืชแมลงหนอนเพลี้ยนะครับ ใช้ประมาณหนึ่งฝานะครับ ผสมในขวดฟอกกี้เล็กๆ ที่เพจทำ test สามตัวเหมือนกัน ก็คือแยกเป็นชนิดชนิดไปเลยนะครับ แล้วก็เติมน้ำให้เต็มนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ใครออกฤทธิ์เร็วกว่ากัน แล้วเพื่อนๆชอบใช้ตัวไหน แล้วเพจจะเลือกใช้ตัวไหน แชมพูอาบน้ำน้องหมาเชนการ์ดนะครับ ขวดไซส์ไม่น่าจะเกิน ไซส์อะไรอะ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ แต่เราก็ใช้ไม่หมดเนาะ เราก็ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ กะปริมาณเราดูว่าต้นไม้เราเยอะหรือว่าน้อยนะครับ ส่วนน้ำยาแลมด้านะครับ แลมด้าสารเคมีที่มันเป็นตัวแลมด้าไฮ แลมด้าไซฮาโลทรีนนะครับ มันจะเป็นสารที่ออกฤทธิ์กำจัดแมลง คือเป็นเคมีเนาะ อาจจะต้องปิดจมูกใส่ถุงมือดีๆเวลาใช้นะครับ หลังจากนั้นเราผสมเสร็จแล้ว ไอ้ตัวแลมด้านี่ขวดหนึ่งรู้สึกว่าถ้าพันซีซีน่าจะประมาณห้าร้อยบาทบวกๆนะครับ แต่ว่ามันใช้แค่นิดเดียวเนาะ แต่ว่ามันเป็นเคมีกลิ่นมันเหม็นนะครับ หลังจากผสมเสร็จแล้วสามขวดเพจก็มาเขียนชื่อติดไว้นะครับ นี่ครับไอ้ตัวก่อการร้ายครับ น่ากลัวไหมครับ มันกินสักเกลี้ยงแล้วครับเนี่ย เพจไม่ได้ดูเที่ยวปีใหม่สองวัน ถ้าไม่เกรงใจเพจจะจับกับมือนะครับ ไม่ต้องใช้ตัวคีบ เพจไม่ได้กลัวหนอน ไม่กลัวสัตว์อะไรสักอย่างในโลกใบนี้นะครับ แต่ว่ายังไงก็คือพยายามคีบมันเบาๆ กลัวเดี๋ยวมันจะตายเพราะไอ้ตัวคีบนะครับ เพื่อที่จะมาเทสให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แคคตัสช้างของเพจกำลังแตกหน่อกำลังเหมือนจะเตรียมมีดอกให้ชมนะครับ มันมากินซะแบบไม่เกินสามวันนะครับ แหว่งหมดแล้ว อันนี้นะครับ คีบมาแล้วนะครับ แล้วก็มาจับเรียงใส่เป็นจานๆเลยนะครับ แบบว่าเตรียมกินเลยแล้วกันนะครับ เพจจะกินเข้าปากเลย <laughs> แล้วก็เอาเทสที่หนึ่ง สอง สามนะครับ ก็คือยาเส้นผสมเหล้าขาวฉีดหนึ่งตัวที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือแชมพูอาบน้ำหมาเชนการ์ดนะครับ กำจัดเห็บหมัดนะครับ ตัวที่สอง อันที่สามก็คือแลมด้านะครับ สารเคมีกำจัดแมลงหนอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สังเกตจากเวลาเพจขอ speed นิดนึง เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยววิดีโอมันจะนานนะครับ เอ่อ ตัวแลมด้าครับ ตัวเคมีครับ ฉีดไม่ถึงหนึ่งนาทีครึ่ง ประมาณหนึ่งนาทีเองนะครับ มันก็จะแบบหยุดนิ่งเลยนะครับ ส่วนน้ำยากำจัดเห็บหมัดของเชนการ์ดนะครับ น่าจะเกือบประมาณสามนาทีหรือสี่นาทีนะครับ ถึงจะค่อยๆนิ่งลงนะครับ ส่วนตัวยาเส้นผสมเหล้าขาวนะครับ ปาเข้าไปประมาณ เจ็ดแปด นาทีนะครับ กว่าจะนิ่งนะครับ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
แล้วก็ผ่านไป อีกสักสิบนาทีกว่าๆตัวยาเส้นเหล้า ขาวนี่ก็ คือเริ่มเริ่มนิ่ง คือ
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to breathe.
เริ่มรู้สึก ว่ามันตาย แน่ๆนะครับ ใช้เวลา สิบนาทีนะครับ อย่าง นั้นก็คือ ถามว่าตัวที่เร็ว ที่สุดก็คือตัว
I never wanna look at a house in the garden.
เคมีเลยครับเคมียาเคมีมัน
I never wanna lock you down.
กลิ่นฉุน นิดนึงแล้วก็อาจจะมี สารตกค้างแต่ว่ายังไงก็คือถ้ามัน
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
เยอะมากแล้วเราต้องการ กำจัดเร็วๆ เพจว่าถ้าเพจเลือกใช้แบบใจร้อนเพจก็จะใช้ตัวแลมด้าคืออะไรก็ได้เป็นเคมีครับเราก็ปิดจมูกให้เรียบร้อยแล้วเราก็ใช้เฉพาะต้นไม้ที่เราไม่ได้เอามารับประทานเนาะอย่างที่เราเป็นแคคตัสเราก็ฉีดแล้วก็
Commitment,
เราก็คอยระวังไม่ให้สัตว์เลี้ยงเรามาอยู่ใกล้ๆแล้วก็เราก็ปิดจมูกดีๆส่วน
When you said you take us too
แชมพูอาบน้ำน้องหมากำจัดเห็บเนี่ยก็คือ
admit
หอมนะครับกลิ่นดีนะครับอันนี้ก็คือเวลาฉีดไปก็คือเหมือนเรากำลังอาบน้ำฟินกับอาบน้ำให้น้องแมวน้องหมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับมันจะมีความหอมนะครับก็ก็โอเคดีนะครับ
In the pan,
ก็อันที่สามก็คือยาเส้นเหล้าขาวเมาครับมันไม่ได้อะไรหรอกเมากินเหล้าขาวครับมันก็ฉุนๆนิดนึงไม่รู้เมายาเส้นหรือเหล้าขาวแต่ว่ามันมีกลิ่นแต่ว่าไม่ได้ว่าเมาอะไรน่ากลัวมันแต่มันมีกลิ่นว่ามันแอลกอฮอล์นะครับสรุปกันคร่าวๆนะครับตัวที่ต้นทุนถูกสุดเลยนะครับก็คือยาเส้นแล้วก็เหล้าขาวนะครับยาเส้นห่อหนึ่งสิบกว่าบาทเหล้าขาวขวดเล็กก็หกสิบกว่าบาททั้งหมดก็ประมาณไม่เกินเจ็ดสิบ บาทแต่ว่าเราใช้แค่นิดนิดหน่อยเองเนาะเหล้าขาวก็ยังเหลือไว้ใช้รอบหน้าได้นะครับแล้วมาผสมเจือจางแล้วก็มาใช้งานได้อีกหลายครั้งส่วนอันที่สองแชมพูเชนกาดไซส์สามร้อยกว่าซีซีนี่ก็ต้นทุนประมาณหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับก็ใช้ได้หลายครั้งเหมือนกันก็มีความหอมนะครับก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเลือกใช้ส่วนอันที่สามเคมีนะครับตัวแลมด้าหรือว่าสารเคมีต่างๆที่ผสมน้ำและฉีดต้นไม้ก็ขวดหนึ่งก็อาจจะราคาสูงนิดนึงเพราะว่ามันน่าจะมีตั้งแต่หนึ่งร้อยซีซีห้าร้อยซีซีหรือว่า พันซีซีราคามันก็จะมีลดหลั่นกันไปนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นพวกเคมีก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็ระยะเวลาการออกฤทธิ์ก็คือเคมีเร็วที่สุดเลยนะครับไม่เกินหนึ่งนาทีสองนาทีก็กำจัดได้แล้วก็เห็นผลว่ามันน็อกแล้วก็มันตายส่วนแชมพูอาบน้ำเชนกาดก็ใช้เวลาไม่เกินห้านาทีนะครับส่วนสมุนไพรก็คือยาเส้นนะครับหรือว่าเหล้าขาวที่ผสมกันเนี่ยใช้เวลาสิบนาทีบวกๆนะครับแต่มันก็ตายครับทุกอย่างก็คือหนอนตายนะครับเพื่อนๆจะเลือกใช้ตัวไหนครับระหว่างหนึ่ง สองหรือสามนะครับยาเส้นผสมเหล้าขาวหรือว่าแชมพูเชนกาดสูตรกำจัดเห็บหมัดหรือว่าจะใช้สารเคมีก็เลือกพิจารณากันนะครับจบ อี พี กำจัดหนอนฉบับเร่งด่วนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆอย่าลืมไปดูต้นไม้ของเพื่อนๆนะครับว่ามีเจ้าหนอนหรือเพลี้ยมารบกวนหรือเปล่า